มาหน่อยนะ
เธอสวยเกินต้านแต่เธอร่านเกินไป
ก็สวัสดีสวีดัตพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคน วันนี้มาพบกับกอไผ่ Channel เช่นเคยเราจะพามาชมรถของผม คือคันที่แบบแรงที่สุดในหมู่บ้านนะ แต่ยังไม่ได้ run-in เลย กำลัง run แหละมาดูเลยนี่ ถ้าใครติดตามช่องเก่าผมก็จะรู้ว่ามันชื่ออะไรนะมันชื่อว่าบักโดนัทมันอยู่มากับผมมา 3-4 ปีแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดก็แตกมาหลายรอบแล้ว <laughs> แตกมาหลายรอบเอาเรื่องอยู่ แต่รอบนี้สุดสุดจริง นี่เลยนี่ ทีเด็ดมัน
ติดกระเป๋า
ชักสามชักสาม <laughs> เราเล่นชักห้า ผมทำเป็นสเต็ป58ชัก5นะ58ชัก5หรือ59ชัก5ผมก็ไม่รู้ ชัก5หรือชัก6ผมก็ไม่รู้ <laughs> แล้วแต่ช่างนะผมตามอารมณ์ช่างไม่ทัน นี่มาไล่ก่อนเลยมันไม่มีอะไรมากทุกคนผมไปเน้นที่เครื่องนะแล้วผม แล้วก็ ชุดล้อก็เป็น ไอ้นี่ธรรมดานินจาธรรมดาหน้าหลัง คดดุ้ง เบี้ยวสาดเซแหละดูน็อตก็สนิมเคอะ
เฮ้ยเสียงหลุดนี่วะ
ไอเชี่ยรถแรง มา ตะแกรงหน้าก็เป็นตะแกรงแท้ศูนย์นะพรบก็ยังไม่ได้ต่อเลย
เฮ้ย แรงชัดอี
ไอ้เหี้ยรถแรง
แรงกูพาเมียสิ่งด้วย
มา แล้วก็ผมเบิกชิ้นนี้ใหม่นี่ตอนผมล้มมันแตกแบบตรงนี้มันหักออกเลยนี่ผมเบิกใหม่อันนี้ก็เบิกของแท้เลย แล้วก็หน้ากากบนก็รอยเบิกใหม่ของแท้ก็รอยจอดล้มมานี่ จอดล้ม มาดูตรง นี่เลยดีกว่าฝั่งเครื่องนะ เครื่อง สีขาวๆนี่ผมไม่ได้ทำสีอะไรเลยนะนี่ ยิงทรายทั้งหมดเลยยิงทรายทั้งเครื่องเลยอันนี้ก็ไม่ทำสี นี่ก็เชื่อม เป็นผมใส่เป็นคลัตช์มือ อันนี้ก็หูยึดคลัตช์เป็นงานแปลงนะผมทำมาเอง แล้วก็ใส่เป็นเรือน CBR นะครับ เรือน CBR หมกกองนะรถคันนี้หมกแต่ประเก็นหนาเตอะ โช้คหน้าก็เป็น โช้คเดิมกึ่งนะตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่รถออกแรกๆแล้วก็จาน มิลลิ่งของเพื่อน เอาของมันมาใส่ แล้วก็ท่อผมก็เป็นท่อเดิมผ่านะครับ ผมผ่าเองนะนี่ท่อเดิมเลย ยังติดฮอนด้าดูคอนี่ผมไล่โอ้ ขี้เหร่ชิบหายเลยเหี้ย ก็จะทำใหม่อยู่ แล้วก็ผมตอนแรกผมไม่ได้เป็นสตาร์ทมือนะคันนี้ผมมาเปลี่ยนมาแปลงอ่ะมาแปลงเอาผมก็ใส่เป็น ชุดไฟดีมเลยชุดไฟของดีมซูเปอร์คัพอ่ะนี่รถมา ชุดไฟของดีมซูเปอร์คัพผมใส่เลยทั้งชุดนี่มันต้องแปลงพันใหม่หมดเลยทุกอย่าง ตอนนี้ก็ไดสตาร์ทก็โดนเขาหลอกขายมา ซื้อมาก็ใช้ไม่ได้ สตาร์ทไม่ขึ้นฉุดไม่ขึ้นมันต้องเป็นไดแต่งเท่านั้น ให้รถไปก่อน มาต่อเลย นี่ไดสตาร์ทก็ ของใหม่แหละแต่มันใช้ไม่ได้มันแตกหมดเลยข้างในมันฉุดไม่ขึ้น คลัตช์เป็นคลัตช์มือนะนิ่มๆมาดูเลยนี่ นิ่มพอไหม ดูนี่อ่ะเกี่ยวนิ้วเดียวนะนี่ โคตรนิ่ม อันนี้ก็เป็นที่วางโทรศัพท์70 บาท มีอะไรอีกนะไม่มีหรอกกระจกก็ของเดิมมันแหละติดรถ โช้คหลังก็เดิม เดิมหมดเลย รูมหลังอะไรก็เดิม ล้อนี่ก็ดุ้งนะไม่มีที่อะไรดีหรอก <laughs> ล้อนี่เห็นเป็นไอ้ดุมนี่เห็นเป็นสีทองทองนี่ไม่ใช่นะไม่ได้ล้าง มันก็เป็นสีเดิมมันนั่นแหละ นี่แล้วก็มาสเตอร์ตอนนี้ผมยังใส่เป็น14 28นะ แต่รถยังไม่ได้ไล่เลย run-in อยู่ พักเท้าก็โอ้ขี้กากขี้หายเลยเฮีย อันนี้มีซื้อใหม่ก็มีคันเกียร์นี่คันเกียร์ชุบ ก็สวยๆสวยไหมสวยในสายตาผมนะแต่สายตาคนอื่นผมไม่รู้ ก็มีแค่นี้มั้ง โซ่ก็ยังเป็นโซ่เก่าอยู่ตายหมดแล้วนี่ ผมทำเป็นแบบ ทรงเหมือนแบบผมทำรถขับไกลนะทุกคน ก็ดูสภาพมันก็ รวมๆก็ขับสบายอ่ะผมบอกเลย เบาะก็เป็นเบาะแท้เอาไปปาดนะเบาะหลิวซิ่งโคราชนะอันนี้ก็ประมาณ3 ปีได้ ใต้เบาะไม่มีอะไรหมกหรอกผมไม่หมกหรอก ถังก็ถังเดิมปั๊มตีก็ 5.5 บาร์ ก็สายแรงดัน น้ำมัน E85 แค่นั้นแหละ <laughs> อันนี้ก็พิซซ่ามีใครอยากกินไหม <laughs> อ่ะ นี่เลยลืม ตรงตะแกรงหน้าผมว่า ใส่เป็น ไฟสปอตไลท์นะ ก็ใช้งานได้ผมต่อตรงเลยต่อเข้าแบตดู นี่ ผมก็ใช้เป็นสปอตไลท์จะว่าทรงอินโดก็ไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เป็นวัยรุ่นล้อลาบเหมือนเขาผมล้อซี่นะ <laughs> มาฟังเสียงเลยดีกว่าเสียน โคตรอยากหมอบเลยตอนนี้
เสียนเจย
เสียน
<laughs>
ไม่รู้ทีเดียวจะติดนะ อะไรไงนิ่มๆดูมือดูมือ มือจัดนะครับน้องๆแต่ตอนนี้น้ำมันมันบางเนาะ แต่ก็พอจะเบิ้ลตัดได้อยู่ฟังสักหน่อยไหม ผมสั่งของโรงกลึงโตยเจริญยนต์โคราชนะ สั่งมันจะเป็นแขนกดอ่ะ ผมก็เอามาเชื่อมเอาอันนี้เป็นฝาแท้นะครับฝาแท้ติดรถเลยผมมาเจาะเชื่อมเอา ก็รถนี้ก็เป็นรถหนักใครจะว่าเบาก็ว่าเรื่องเดียวเขาแต่ว่าของผมเป็นรถหนักนะ ว่าจะเก็บน็อตเลสอะไรมีหมดมีครบหมดเลยแต่ว่ายังไม่ได้ใส่เลย เป็นไงฟังเสียงกันแล้วสุดยอดนะ ของดีโคราชเอ้ยแต่ผมก็ไม่แรงสุดหรอกแต่ก็ได้หมดนะเวทหนักๆเนี่ย <laughs> อันนี้ผมก็เป็น งานสร้างหมดเลยเวทก็งานสร้าง คาร์ดก็เป็นคาร์ด125เวทงานสร้างแล้วก็มีอะไรอีกวะ มีแค่นี้แหละแล้วแคมของดีเมืองพิจิตร อยากรู้ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่างไว้ให้ ของผม ช่างติ๊กจัดให้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิป ก็ใครสนใจก็ทักไปถามคุยราคาเอารถไปทำแกได้เลย ถูกมากนะ หลายคนเดี๋ยวอยากจะถามว่าพี่งบเท่าไหร่ ทำคลิปงบทำรถงบเท่าไหร่ ผมบอกเลย อันนี้ก็อยู่ประมาณ 20,000 เฉพาะเครื่อง รวมท่ออะไรก็ 20,000 พ่อเห็นผมถ่ายเองเนี่ยก็ใช้งบนะ ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละทุกคน รถแรงใหม่แหละไอ้เหี้ย ตอบเลย อ่ะโอเคทุกคนสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องกอไผ่ Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ แล้วผมจะมีแบบ เดี๋ยวจะพาไป run-in นะเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปแดกเดี๋ยวมันมีรถเพื่อนผมคันนึง ถ้าใครติดตามช่องเก่าผมจะรู้ว่า มันเป็นเวฟ110คันสีแดงอะ แต่ตอนนี้มันเป็นสี สีตัวแม็กเขาเรียกว่าสีอะไรวะสีกรมมั้งกรมเทา มันแปลงหัว125โคตรสุดใครอยากดูเดี๋ยวผมรีวิวให้ดู แต่รถมันแม่งลูกใหญ่นะลูก63 64ผมจำไม่ได้ แต่ก็สู้รถผมไม่ได้นะ ไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วผมไม่ได้อยากขิงขาดอะใครอะไรหรอกเดี๋ยวมันจะเป็นเครื่องต้มยำ เข้าใจไหมทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมก็พอแค่นี้แหละสวัสดีครับบ๊ายบาย